สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ ตุ๊กจะมารีวิวที่ดินติดคลองละงูค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่ที่ตำบลกำแพงอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะคะ เนื้อที่ 6 ไร่ 2 งาน 19.3 ตารางวาค่ะ กรณีซื้อยกแปลงนะคะ ขายไร่ละ 2.5 ล้านบาทค่ะ ขายรวมทั้งสิ้น 16,370,625 บาทค่ะ รายละเอียดเกี่ยวกับที่ดินโดยประมาณนะคะ หน้ากว้าง 119.37 เมตรนะคะ ลึกทั้งสองข้าง 159.94 และ 164.29 เมตรนะคะ ด้านหลังค่ะกว้างประมาณ 41.96 เมตรนะคะ พื้นที่สีเหลืองค่ะ เหมาะสำหรับสร้างรีสอร์ทนะคะ สร้างบ้านพักริมน้ำนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ไม่ไกลจากอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะตะลุเตามากนักค่ะ อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมากมายค่ะ สนใจค่ะติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร 0992216289 นะคะ อยู่ใกล้เกาะอาดัง ใกล้เกาะละวีนะคะ ใกล้เกาะหินงามค่ะ ใกล้ล่องน้ำจาบัง